เอาไอ้นี่เป็นภาษาเกาหลีนะข้างบน
คืออะไรวะ
เออฟังมาเถอะ โอปันกันน้ำ ร้องโคตรกากเลย
อะไรอบพังกันน้ำสาย คังน้ำสไตล์
ทำเสียงหล่อนะ
อ้าวทำไมไม่ได้วะ
โอปันกันน้ำใจอ่ะ อย่างเงี้ย
<laughs> ไหนวะ
คังน้ำสไตล์
เออภาษาเกาหลี
ฮาว่ะ
เป็นกันน้ำใจ
오 빤 강남 스 타 일 강남 스 타 일.
โอปันกันน้ำ อะไรไม่รู้
<laughs>
โอ้เกรียน
오빤 강남 스타일 강남 스타일.
สไตล์
เอ้ยนี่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  ไม่มีเกมให้เล่นกันเนี่ยแหละ
ไม่ต้องเล่นกันละอ่างคุยสกายเนี่ยแหละ
นั่งเล่นสกาย
เดี๋ยวอะไรนะโอเวอร์ไกน้ำสไตล์
<laughs>
แม่งโอโคตร
คังน้ำสไตล์
โอ
เฮ้ย
โอโคตร
ใคร
ไอ้ไหนส่งมาดิส่งมาดิ
ใครส่งไอ้นี่มาวะต่อให้ฉันสไตล์คือมาอันเลเวเบิล
กูเองเออ
เฮ้ยเกรียน
เร่ภาษาไทย
เอ้า
เอ้าไม่ร้องวะ
ดอก
แม่งโอโคตรดีเลย
ดอกจันดอกจัน ต่อให้ฉันจะรักเธอมากเท่าไหร่
ไหนส่งมาดิเปา
แต่ก็รู้ว่าเธอ
ดอกจันมันก็ร้อง
น้องฉัน
ดอกจันดอกจัน
อะไรเนี่ย
เอ้ยอันนี้อะไรวะ
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยแบบฟังนะครับ
ครับครับเดี๋ยวกินละ
โอ้
คืออะไรวะ
โอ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 เปิดกันน้ำสไตล์อ่ะ
โอ้โอ้โอ้
<laughs>
เกรียนโอ้โอ้โอ้
เออต้อง
เออ
ฟังคนไทยร้อง
오오오 빤 강남 스타일.
นี่
แม่ง
สไตล์
วิพากษ์วิจารณ์เพลง
มันจะ มันจะอ่านออกปะวะ
<laughs>
ออก
อัน
เลย
โอ้โห
ไหนวะ
โอ้โหโคตรกากเลยคนไทยร้องอะ โคตรช้า
คนไทยแม่งกาก
กรรมไปด่าไม่ดี
เออพอเราก็คน
ไม่ได้ไม่ได้ออกสื่อ
เราก็คนไทย
นี่อาบอยู่เนี่ย
เออ
อ้าวเหรอ นี่ไม่รู้เลยเนี่ย
ดูแม่งพูดดิโคตรช้า
สกายยังอัดอยู่เลย
เออเออ
ไม่เขากดแล้ว
ว่าง
วางจัด
ว่าง
ไม่ทำ เดี๋ยวไปเจอกัน YouTube
แม่งป่า
강 남 강남 스타일로 스타일을 이동합니다.
แล้วกัน
เอ้ย
เย้
โอปัน
เสียงโอ้โห
กังนำสไตล์ กังนำสไตล์
กังนัมสไตล์
สไตล์
โคตรโคตรช้า
เสียงโคตรช้าจริง
มีอะไรอีกไหมเปล่า
อะไรเนี่ย
วันหนึ่งหนึ่งหาก่อนหาก่อน
มันไม่อ่านอ่ะ อะไรวะ
นี่ เอาท่อนแรปหน่อย
ตอนแรก
อ๋อ ในท่อนแรปมาดิคนไทยอ่านนะ
อืม อย่าต้องเอ๊ะอย่านี่นะอ
รอ
เย็ดเปียกชุ่มชื้น
ย่าเว้นวรรค เดี๋ยวก๊อปไปให้รอก่อน
อืม
ไหนวะ
แป๊บนึงดิอย่าเพิ่ง ทนไม่ไหวแล้วอ่ะ
มีการทนไม่ไหวด้วย อะไรเนี่ย
เป็นไรนะ
ยังไงกันแน่
ยังไง
นี่
ยังไง
ยังไง ยังไง ทนไม่ไหว
<laughs> หัวเราะจนสลงสเลดมันอยู่ที่จมูก
โสโครกว่ะ
อะไร
โสโครก
เสนียจันไรอะไรใช่ไหม เดี๋ยวต้องฟังก่อน
ไอ้ชะ
อะไรวะ
เด็กกรุงศรีอ่ะเอาไปฟัง โคตรฮาเลย ไอ้จันไร เดี๋ยวเข้า YouTube
อะไรวะเนี่ย นั่นอ๋อ เอาภาษาไทยมาทำไมภาษาอังกฤษดิเอ้ยภาษาเกาหลี
ไม่มีมันไม่มีอังกฤษ
แม่งก๊อปเวลา
โอ้โหแม่งมันพูดเหมือนคาถาชินบัญชร ที่ปรับแม่นาคอ่ะอันตอนสุดท้ายอ่ะลองฟังดูไอ้บัญจรอ่ะ
เออเดี๋ยว เออ
คือรอนบัญจรดิสนีย์อะไรอ่ะเป็นยอจ้า
นาเจนุนตาซาโรอุนะอินจันชอกินยอจาคอฟฟี่ฮันจันเน
ยืมเดี๋ยวเงียบก่อนเงียบก่อนนะ
มี coffee ด้วย
อายูรุนอานุน
มี coffee
ไอ้ลูกอม
เงียบก่อน เงียบก่อนฮะ
นาเจนุนตาซาโรอุนะ
รู้แล้วรู้แล้ว
กินด้วยเดียว
ซ่าทุกวันเลยเนี่ย
รู้แล้ว
กินด้วยดิ
รู้แล้ว
กินด้วยเดียว
ขอปฏิเสธ
นาเจนุนตาซาโรอุนะอินกันชอกินยอจาคอฟฟี่ฮันจันเนยอายุรุนอานุนพุงกยอกอิดนุนยอจาบัมมีโอยอมชิมจังมีเตกอวอ
ฟังก่อน
วีนุนยอจาคือรอนะบันจรอิดนุนยอจา
เฮ้ย
ไอ้ก๊อปหน้ามาด้วย
짧은 에 서 바르셀로나 바
อะไรกัน
นี่มันกระถาบ้าอะไรเนี่ย
켈
คาถาในชินบัญชรอ่ะปราบแม่นาค
กำเบย
พอยังพอยัง
มีเลยทำมา มีอะไรใหม่อีกในส่ง ไม่มีอะไรทำเลย
มีอีก
งืม
อืม
ไอ้ เอ้า
แจ็คแจ็ค
อะไร สุดตัว
สุดยอดจะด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 ดเรามาดูเรา
แบบฟัง
JACKKKK
ดดวด
JACKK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 K.
สุดยอดจะโดดจะ มันสะกดไงของมันว่าอ๋อไอ้โดดไงดอดอโดดโดดจะโดด
ตอนสุดท้ายบอกอะไรดดวดอ่ะ
Jack kick kick. Jack kick kick.
แจ็ค
ฟังฟังดี
อะไรสุดยอด
เฮ้ย
ทำไมวะ
สุดยุดจะโดดจะโดดจะโดด เงือกว่ะ
อ่านดิวะ
อะไร
มันไม่อ่าน Google ไม่อ่าน
สุดยอดจะดดจะดดจะ
อ่านว่าอะไรไหนส่งมามั่ง
จะ
ดดจะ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 ดดดดดด
จะโดดจะโดด จะโดดจะโดดจะโดดโดดโดด
สุดยอดจะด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 ดดดดด
พิมพ์ว่าจรวดยาวๆดีลอง
เฮ้ย
เอ้ยอะไรของมันเนี่ยจรวดจะโดดจะโดด จะดวด จะดวด จะดวดจะดวด ฮาวอ่ะ
มีอะไรอีกมีอะไร
ครับ
นี่ดิวรอก่อนนะหนึ่ง
คำนี้ฮา
อะไรวะ
อียะยะอะไรของมันวะลอง
โอ้ แรง
มันอียะยะอียะยะอะไรของมันวะงง ภาษาไทยก็ไม่ใส่
ไอ้นี่นี่
หวยยะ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 
เอาคำนี้
ยะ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 
ยะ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 
นี่นี่นี่ อันนี้ก็ยะเหมือนกัน
หาแน่ ฟังก่อน
เงียบเงียบเงียบ
ชามี ชามีจ๋าคิคิเราจีบได้ไหมคิคิถ้านานให้เราจีบเราจะนอนกับคุณชามีเลยยะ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 คิคิ
ฮาวอ่ะ ไอ้ยะยะยัง
ยะยะ
เอ้ยไปยะๆมันยาวอย่างวะ
ยะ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 
ฟังลอง ชาบิจ๋าคีคีด้วย จีบ
โอ้ยเหนื่อย
เดี๋ยวอะไรอะท่านานไหมฮะ
เออมันพิมพ์ผิด
อะไรอะ ท่านาน เราจะนอนคุยกับคุณชามีเลยยะยะยะ
เฮ้ย
เงือบเบย กำเบยต้องเป็นยะยะอีกแน่เลย เอาเปลี่ยนกำเบยไม่ได้กำเบยยะยะ
กำ
กำเบย กำเบย งงเบย งงเบย
<laughs> ส่งแล้วไหมกะ
แล้วเนี่ย
คุยยะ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 ใหญ่ ชิบหาย
แล้วมันก็บอกเป็นวรรคใหญ่ มัน
อะไรเนี่ย
แฉ Google
เคยเนี่ยเอ้ยเขียนช่วงเขียนแบบ เปลี่ยน
ช่วง
เป็นงองูแล้วกัน
ช่วงสูตรบรรเทาแมลงสัตว์กัดต่อย
กัดกร่อยอันนี้กัดกร่อย
กระจอยกระจอยนะ
ไอ้นี่มันกัดความจริงกัดกร่อยเลย
ชุบ
ฟังดูดิ
ช่วงแมลงสัตว์กัดต่อย
กัดต่อย
กระจอยกระ
ช่วง
กัดกร่อยเห็นไหม
ศูนย์บรรเทาแมลงสัตว์กัดต่อย
กระ ต้องเปลี่ยนเป็นกระจอย
<laughs>
กระจอยเอ้ยแม่งจ่อยเกินไป
เดี๋ยวนะเราแบบไป
เอา
อะไรวะ
คำอะไรคำอะไรนะส่งมาดิ
เออคำอะไรส่งมาดิ
ลอง
<laughs>
อ่านดู ลองดู
เอ้ยเอาชื่อไปพาดพิงทำไมเนี่ยลองดิ
ใคร ดิวนี่คือใครนี่นามสมมุติ
พี่
งงสมมุติบ้าเลยชื่อจริง
ดี จ๋ากิกิกกกกกิผมสิงนะจ้าสระอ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 า
จาสละอาสละอาสละ
จานอะไร
โอ้แหลก
โอ้ยอะไรวะ
เหนื่อยวะ พอดีกว่าแม่ง
กิกิโกกิ
กิ๊กกิ๊กเกียกก็
กิกิโก
โกโกกิกิ
อะไรอะ
กับไหนเลโก้นะ
มา
เพลงบอย
มา
ฟังคนเกาหลีพูดให้คนเกาหลีพูดนะ
แบบ ไหนเกาหลีวะ
เอาเรื่องหาเกาหลีก่อน
อยู่ไหนอะเจอละ
อ๋อนี่ไง
ยูเยยูเย
อันนี้ของมันวะ
ยูเย
가자. SISTR 사이스타. 아기 정류장 망가 뚫리는
มันพูด มั่ว
ไม่รู้เรื่อง
LETS
โอ้ให้ภาษาไทยอ่านแม่ง
GO
LETS
ไม่ได้ เริ่มรู้ฟังก์ชันใหม่ละ มันเอาภาษาเกาหลีไปอ่านภาษาอังกฤษได้
ไม่ไม่มัน เอ้ยไม่เดี๋ยวลองญี่ปุ่นดิ
ภาษาอื่นก็ต้องอ่านได้
อ่านได้ด้วยเหรอวะ
ได้ เอ้ยเอาเป็นญี่ปุ่นเอาเป็นญี่ปุ่น
Let's go SISTR sister.
เอ้ยลองญี่ปุ่นอ่านดิโคตรขี้ขู่อ่ะ
เอ้ยคีย์บอร์ดจริง
Let's go
Baby stop breaking my heart.
Let's go Let's go
Oh no,
โอ้ทำไม เป็นเงี้ย
you heard me.
เปอร์เซียไม่มีใครแปล
อะไร เร็ว
No more next time.
ไอ้เซ่เซ่เซ่
I hope you got that boy.
อนุญาตให้พิมพ์ตามออกเสียง
มาบอยกลายเป็นอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยแต่เราไม่มีใครแปลให้
ฮะ
ไอภาษานอร์เวย์อะลองให้มันอ่านยัง
มาบอยเหรอ
ไม่ไอเลตโกอะไรซิต้าอะไร
เออนั่นแหละมาบอย <laughs> ไหนวะ
เออ
ภาษาแล้วนะ
นอร์เวย์นอร์เวย์
นอหากัน นอร์เวย์เจอละ
อะไร
ลองให้มันอ่าน
Go CSTR Star
ยังไม่ได้เอาไปไหนเลย
Stop rocking me heart โดนู Du hørte meg.
ตู้เย็น
Ingen flere neste gang.
ภาษาอะไรวะเนี่ย
Jeg håper du fikk den gutten.
Let's go SISTR sister.
นอร์เวย์ไม่ยอมอ่าน
Let's go SISTR Star. Baby stop rocking me heart โดนู You heard me.
ลิ้นมันพันกันนะ
No more next time.
ไอ้มันอะไรวะ
อะไร18 นาที
ไอ้คลิปเขาอะที่
ไม่จบไม่จบ
O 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 O
เฮ้ยลองให้มันอ่านนี่ดิ
Google ค้าง อ่า
ลองให้มันอ่านคนจีนอ่ะ
ที่นะ
เออ
เออภาษาแบ็ค
อ่า
เสียงใครเข้าวะ
คือเอง พิมพ์โอเยอะๆก็ได้ เอาภาษาจีนนะ
เอ้ยแม่งแฟบ ลองฟัง ไอ้แฟบ
ไหน
ที่เขาส่งมาลองฟัง
ครับจีนเหรอ
เออจีนแบบ
I F F F
ไอ
F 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 F.
ฮาวอ่ะ
ไอแฟบ
ดีดีเราจะต่อจาก Google เป็นภาษาอย่างเดียวเลยเนี่ย
เอ้ยวันนี้เรามาหาความรู้
เลิกอ่านแล้วฮาวอ่ะอะไรวะ
F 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 F
มันมีคนพิมพ์
F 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 F.
ที่สุดๆๆๆ
ไอแฟบแฟบแฟบ
เดี๋ยวจะเปลี่ยนเยยเป็นเบย
แฟบแฟบแฟบ
เอ้ยภาษาจีน
<laughs>
ภาษา
โอ้ยหาไม่เลิก เสียงไปละ
ไม่เอาไม่หา
เพิ่มเอาไว้เยอะ
ลองชามีลองดิ ไข่
อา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 
อะไรของมันวะ
อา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 
เคย
อาโอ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 
จีนจีนนะ
จีน
จีนแม่งพาหาว
ไม่จะเขวเลยจะไข่ หาว
ไข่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 
เคย
ไข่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 
ไข่
เอ้ยอันนี้มันมีจังหวะโอ้ย
โอ้ยแล้ว
ลองฟังแบบติดกันหมดทุกตัว
ฟังแล้วโอ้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 
โอ้
โอ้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 
อ๋อ
ได้ตัวนี้อ่านไม่ได้
จัดหนัก
เซ็งเบย อะไรวะ ภาษาเนี่ยเซอร์ไบจัน ภาษาบ้าอะไรวะ
สบายจัน
ภาษาไอริช รู้สึกภาษาพวกนี้มันจะอ่านไม่ได้แล้วนะพวกภาษาหลังๆอ่ะ ไม่มีคนมาแปลให้ เกียน
เกรียน
แคนาดา
ฟังอังกฤษแม่งโคตรเร็วอ่ะ
อะไรอ่ะได้ยินอะไรอ่ะ
ได้ยินด้วยเหรอ
เอออะไร
ฟังดีๆนะ
งง ไม่ได้ยิน ภาษาอะไร
ก็นั่นแหละก็ไอตัวโออะไรที่ดิวส่งมาฟังเป็นภาษาอังกฤษแหละ
บายมายมกเจอกันคลิปหน้านะ
เบเบเบ
บายมายมกเจอกันคลิปหน้านะ
แดนทีม
ไม่
Page Hame Cup dot Kuinoika.
มันเหมือนมันกระหายมาก ปากกับลูกกระเดือกติดกันอะไรประมาณนั้น
Page Hame Cup dot Kuinoika. Page Hame Cup dot Kuinoika.
ไอ้กรีดอ่ะ
โอ้ยน้ำลายกระเด็น ไปหมดแล้วผม
เกมทำไร
ยิ่งกว่าแม็กพิกเซลอีก
โอ้โห
Page Hame Cup dot Kuinoika.
เดี๋ยว
Page Cup dot Kuinoika.
บริชอม
Payday cup.kuinoika.
เสียงแบบ โอ้ยหา
โอ้ย
จะตายแล้วเนี่ย
งั้ นลองเอาวงเต้น cover ที่เราชอบ ตัวหนึ่งนะ วงอะไรนะที่มันใส่หน้ากากขาวๆอ่ะที่มันเต้นเยอะๆรู้จักว่าเคยดูเรื่อง Step Up อ่ะ
สลิปน็อตอ่ะ สลิปน็อต
อ๋อ
ไม่ใช่สลิปมันวงล็อกแล้ว
ใส่หน้ากากขาว
ไม่อันนี้อันเนี้ยรูปกูอ่ะเออรูปกูอ่ะรูปใส่
ไอ
Payday cup.kuinoika demek cup.
Skype อ่ะ
อ๋อไอวงไอฮอลลีไอฮอลลี
จะปีวอลเกอร์
อาร์เอส
Payday cup.kuinoika demek cup.
หรือไม่ใช่วะ
จาบาวอลเกสเนี่ยเออใช่ในฮอลลีวูดเคยเต้นในฮอลลีวูดอยู่ จาบ้าวอลกี้
Pepo cup.kuinoika demek cup.
คน อังกฤษพูดนะ อะไรเนี่ย
อะไรอ่ะ
ก็พี่เปาด้วย
ไม่ลอง
แล้วครับเสร็จแล้ว
Pepo cup.kuinoika demek cup.
แป๊บเบ ยฟังก่อน
ตุรกีสามี
ๆ
เงียบเงียบก่อน
โอ้ย
มีได้ไหมครับด้วย
ได้ไหมครับได้ไหมครับ
โอ้ย
เรื่องนี้
ไม่นึกเลยว่า Google มันจะพาหาได้ขนาดนี้
เรื่องนี้พี่ดิวไม่ยอมแน่
หาชิบหาย
เปล่าเล่นอะไรกัน
เป็นหนึ่งดิ
มันอยู่ไม่ได้อะ เรื่องนี้กูจะไม่ยุ่ง
เฮ้ยมันอยู่ไม่ได้
เรื่องนี้ดิวจะไม่ยุ่ง
กำเบย คลิปพี่องค์พี่เอกไม่ต้องดูแม่งนะ มานั่งเล่นกูกัน เวท เปิดค้างไว้เนี่ยยังไม่ได้ปิดเลยโห
เออ
กูไปคลิปแล้วเนี่ย มาเล่นกูกัน
ได้ เรื่องนี้ต้องชำระแค้นสามี
ไม่น่ารอด
ไอ้ฝนตก จริงๆด้วย
เที่ยงคืนแล้ว
ชอบแบบสุภาพสุภาพใช่ป่ะ
เออ สวย
เอาภาษาไทยเลยนะ
โอ้ยโอ้ย
โอ้ยนี่
จะล้างแค้นสามีแต่โดนคุณดิว
โหด
เอาภาษาไทยนะ
ภาษาไทย
พี่ดิวครับ
อะไรกันริว
ดูดควย
ริวบ้าอะไร
หน่อยได้ไหม
ริว
ครับ
ริวเขาเขียนริวเหรอ เอ้าเขียนริวเฉยเลยจะเขียนริวครับ ในภาษาไทย
โคตรสุภาพ
ทำไมต้องเว้นแล้วครับ
เรื่องนี้ดิวจะไม่ยุ่ง เรื่องนี้ดิวจะไม่ยุ่ง
ครับครับ
โอ้ย
ใช่
ลากคนมาคุยด้วยเดี๋ยว
เฮ้ย อาเบร อาเบร
Hello, welcome to Skype for testing service. After the beep.
เรื่องนี้ดิวจะไม่ยุ่ง
หาไทยหาไทย
ไม่ตกเอ้ยจะมีนี่เรื่องจริงนะตอนมึงลากเข้ามา สะดุ้ง ตกใจ
หมูเหลืองขอย้ายตูดทีครับ
Yellow pig fucking my ass.
Yellow pigs fucking my ass.
เฮ้ยเขาเป็นภาษาตุรกีวะแม่งพิมพ์อะไรวะ
Yellow pig fucking my ass.
เริ่มไม่มีคำให้พิมพ์แล้วเนี่ย
Yellow pig fucking my ass
Fucking
How อ่ะ
โอ้ย
นี่ ภาษาตุรกีนะ
อีกแล้วเหรอ
ครับ ตุรกีอีกแล้วเหรอ โอ้เอ้ย เอ้ยไม่เคยฟังเลยว่ะมันเป็นยัง
เออ
รอ โอ้รอ
โอ้
โอ้ นอนที่นอนแล้วเหรอ
เออเฮ้ยนอนตั้งนานแล้ว
โอ้
เพิ่งรู้อ่ะ
เซอร์เบียน เฮ้ย ภาษานี้ ภาษาเซอร์เบียน ข้างบนสุดช่องสอง
เซอร์เบีย
คำเดิมนะเอ้ยมันคือเซอร์เบียนเว้ยเซอร์เบียน
อะไร
เบียน
เออวะ
เซอร์เบียนข้างบนสุดช่องสอง
เออ
โอ้โหโอ้โห หุ่นยนต์
เอ้ยมันหุ่นยนต์ละมันโอ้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 
หุ่นยนต์เอาหลัง
โอ้ยร้อนว่ะ
โอ้ยเหนื่อย
เหนื่อย ร้อนนะเนี่ยเหงื่อออก
เฮ้ยพอแล้วยัง
ภาษาญี่ปุ่น
อ่ะ
โอ้ยพัดลมก็เย็นไป
ญี่ปุ่น
แต่เป็น
ไหนวะ
คุณน่าคิด
โคตรน่ากลัวเลย
โอ้
โอ้
มันโอ้ หาช่วงตอนแรก โอ้
โอ้ยเหนื่อย
เป็นแท็กอยู่ Facebook เข้าไปไปกดไลค์ซะ
ฮะ
ไม่แท็กไอ้คำที่เม้นไว้อะ
แท็กเลยวะ
ไปดูในเฟซจะรู้เอง
ไหนวะ
เลย เป่าด้วยเป่าด้วยเป่าแท็กเลย
อ๋อ
งงเบย เหนื่อย
พอท่าน
โอ้ยพอดีวะ กายอยู่ไหนวะ